นี้ ลูกควรจะอ่านได้สิ ลูกควรจะจำได้สิ พอลูกจำไม่ได้ปุ๊บ เราขมวดคิ้วนิดเดียว โอ้โห เกิดสิ่งที่เรียกว่าลูกสัมผัสได้ และพอเราทำไปเรื่อยๆนะคะ ที่ไม่ต้องเรื่อยๆอะ 2-3 ครั้งอะลูกจะเกิดความรู้สึกที่ว่า ทำไมตอนแม่สอนภาษาไทย แม่ใจร้ายกว่าปกติ
ไทยคิดแอคคาเดมี่ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับคุณเนยไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลกกันอีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่คนที่ติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอดนะคะ ทั้งส่งข้อความเข้ามาใน Facebook Page ของเรา Instagram แล้วก็ TikTok ด้วยขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้คุณเนยก็จะมาแชร์ประสบการณ์การสอนภาษาไทยให้เด็กนะคะ โดยหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็เป็นคำถามที่หลายๆคนทักมาถามบ่อยมากคือเรื่องของการที่ผู้ปกครองคุณแม่คุณพ่อจะสอนหนังสือให้ลูกตัวเอง สอนภาษาไทยให้ลูกทำไมบางครั้งมันยากจังเลย มันเกิดอะไรขึ้น วันนี้ครูเนยจะพาทุกคนมาทำความเข้าใจเรื่องของการสื่อสารกับเด็กนะคะ และการเตรียมตัวเตรียมใจทำความเข้าใจและปรับความคิดของตัวเองใหม่ ให้พร้อมก่อนที่จะเริ่มสอนภาษาไทยหรืออื่นๆให้ลูกนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ 1. เราต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจกับอารมณ์ของตัวเราเอง หมายความว่าไง หมายความว่าผู้ใหญ่ที่จะสอนเรื่องต่างๆให้เด็กนะคะ จะต้องเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้พร้อมก่อนที่จะไปเผชิญหน้าและสื่อสารกับเขา คุณเลยหมายความว่าไง หมายความว่าสมมุติแบบโกรธมาทะเลาะกับสามี และต้องมาสอนหนังสือสอนลูกพูดภาษาไทยแบบนี้ค่ะ จะต้องเคลียร์เรื่องนั้นทิ้งไปให้หมด แล้วก็กลับมาโฟกัสที่ลูก เริ่มหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์ดี สื่อสารกับลูก เคลียร์จิตใจให้ว่าง เพราะอะไร เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วนะคะ เด็กเขาจะเซนซิทีฟกับเรื่องแบบนี้มาก เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว เขาจะมีเซนส์แล้วก็จับความรู้สึกได้ทันทีเลย ถ้าผู้ใหญ่คนนั้นไม่ชอบเขา คนนั้น อารมณ์ไม่ดีอยู่ หรือคุณแม่ผิดปกติไปอะไรบางอย่าง เนาะทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ คุณเลยเอามาสอนเป็นประเด็นแรกเลยนะคะ เพราะว่า ให้ทุกคนย้อนไปถึงสถานการณ์เหมือนตอนเราโตขึ้น และเราอยากเรียนขับรถยนต์ มันก็จะมีคำกล่าวที่ว่าอย่าเรียนขับรถยนต์กับคนที่บ้าน เดี๋ยวจะบ้านแตก เดี๋ยวจะทะเลาะกัน ถ้าเป็นแฟนก็อย่าให้แฟนสอน เดี๋ยวเลิกกันแน่นอน อะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าอะไร มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเวลาเราจะสอนหนังสือให้ใคร โดยเฉพาะคนในครอบครัว เรามักจะตั้งความหวังไว้สูง เมื่อมันผิดหวังเนี่ย ความรู้สึกของเรา มันจะส่งออกไปแรงกว่าปกติมากๆเลย และบางครั้งมันแรงเกินความการควบคุม อย่างเช่นเราสอนลูกไปแล้วคำนี้ ลูกควรจะอ่านได้สิ ลูกควรจะจำได้สิ พอลูกจำไม่ได้ปุ๊บ เราขมวดคิ้วนิดเดียว โอ้โห เกิดสิ่งที่เรียกว่าลูกสัมผัสได้ และพอเราทำไปเรื่อยๆนะคะ ที่ไม่ต้องเรื่อยๆอ่ะ 2-3 ครั้งอ่ะ ลูกจะเกิดความรู้สึกที่ว่า ทำไมตอนแม่สอนภาษาไทย แม่ใจร้ายกว่าปกติ พอเกิดสิ่งแบบนี้ขึ้นนะคะ มันทำให้ ไม่สามารถที่จะสอนหนังสือหรือแม้กระทั่งสอนอ่านภาษาไทยให้ลูกต่อไปได้ เพราะอะไร เพราะว่าลูกอ่ะจะไม่มีความสุข ทุกครั้งที่ลูกอยู่ในห้องเรียนหรือสถานการณ์ที่เตรียมพร้อมสำหรับการเรียน ลูกก็จะเกิดความรู้สึกที่ว่า แม่จะต้องดุเป็นปกติ ลูกก็จะต้องเรียนพร้อมกับระแวง เพราะว่ากลัวแม่จะด่า เมื่อไหร่แม่จะเริ่มดุหนู เมื่อไหร่เราจะเลิกเรียน หนูไม่ชอบแม่เวอร์ชั่นที่เป็นครูสอนภาษาไทย ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง และจะใช้เคลียร์คำถามที่ว่าทำไมสอนภาษาไทยให้ลูกยากจัง คือเรื่องนี้เลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ยังกลับตัวกลับใจและแก้ปัญหาได้ทัน ใครที่เกิดสถานการณ์นี้ไปแล้ว ครูเนยแนะนำว่า part นี้จะเป็นคำแนะนำเลยนะคะ คำแนะนำก็คือหลังจากนี้นะคะ คุณแม่เปลี่ยนความคิดใหม่ คุณแม่พูดกับตัวเองเลยนะคะว่าสอนภาษาไทยให้ลูกง่าย ลูกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราจะสอนลูก 100 รอบ 10 รอบ 20 รอบ รอบที่100 รอบที่ 20 เขาจะได้เอง เพราะฉะนั้นรอบที่ 4 รอบที่ 5 เนี่ย คุณแม่อย่าเพิ่งอารมณ์เสีย คุณแม่ใจเย็น ไม่พอพยายามทำให้เกิดสถานการณ์รีแลกซ์หรือทำให้เป็นเรื่องสนุก เบี่ยงเบนความสนใจว่าเขาทำผิดอ่ะ ก็ไม่เป็นไร เพราะแม่อยู่นี่ และลูกก็จะเกิดความรู้สึกปลอดภัยเอง เช่นอะไร เช่นเขา อ่านคำนี้ผิดใช่ไหมคะ แม่ก็หัวเราะแล้วก็บอกว่ามันคืออันนี้อ่านว่าลูกโอม ผมจะกินลูกโอม โอมคือโอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบทำให้มันเป็นเรื่องตลกไป ลูกก็จะเกิดความรู้สึกที่ว่าอยากเรียน เพราะอะไร เพราะว่าเรียนภาษาไทยกับแม่ แม่ยิ้มตลอดเลย เหมือนเรียนภาษาไทยแล้วก็เล่นตลกไปด้วยพร้อมกัน มีความสุข แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ใครที่พยายามจะแก้สถานการณ์นี้มันแก้ได้จริงๆนะคะ หรือไม่ก็ถ้าคุณแม่มองว่าทั้งลูกและคุณแม่เนี่ยแก้ไม่ได้แล้ว คุณเนยแนะนำว่าให้เปลี่ยนไปใช้วิธีหาครูให้เขานะคะ ซึ่งครูที่ครูแนะนำนะคะ ต้องครูของไทยคิดอะคาเดมี่เท่านั้น ก็คือหาครูให้เขานะคะ เรียนสักหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้ และหลังจากนั้นในช่วงเวลาว่างเนี่ยคุณแม่ไม่ต้องใช้เวลานาน อาจจะให้ทบทวนเนื้อหาภาษาไทยวันละ 15-20 นาที แต่คุณแม่อาจจะให้เป็นลักษณะการบ้านหรือเป็นเกมทดสอบเป็นแบบฝึกและให้เขาทำและคุณแม่ก็อธิบายไปควบคู่กัน ใช้ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ จะทำให้ลูกกับคุณแม่เนี่ยสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ต้องคุยกันเยอะเพราะอะไร เพราะให้เขาทำแบบฝึกไป คุณแม่ก็เป็นผู้ช่วยทำแบบฝึกนั้น ไม่ได้เป็นครู เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาไม่ได้เขาก็จะมาถามแม่เองว่าตอบอะไรตอบอะไร ก็จะเป็นการฝึกไปในตัวพร้อมกันเนาะเอาล่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆ และเป็นมุมมองจากคุณครูเนยที่สอนภาษาไทยให้เด็กมาสักพักใหญ่ๆมากแล้ว <laughs> เนาะแล้วก็ครูเนยก็มีโอกาสได้คุยกับคุณแม่หลายๆ คนเขาก็เล่าสถานการณ์ให้ฟังนะคะ และลองแนะนำเรื่องนี้ไปเนี่ยก็พบว่ามันได้ผลเนาะส่วนคุณแม่คนไหนเอาไปใช้แล้วได้ผลหรือเปล่า หรืออะไรยังไง ก็ทักมาเล่าให้กันฟังได้นะคะ หรือใครรู้สึกว่ายังไม่มีความมั่นใจในการสอนภาษาไทยให้กับลูกนะคะ สามารถติดต่อไทยคิดอะคาเดมี่ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามีคอร์สสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติแล้วนะคะ สอนตั้งแต่สอนให้เด็กแล้วก็ให้ผู้ใหญ่เลย ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ คุณเนยแจกส่วนลด บอกไปเลยว่าดูวิดีโอของครูเนยนะคะ บอกไปเลยว่ามารับรหัสส่วนลดของครูเนย แจกส่วนลดไปเลยนะคะ ทักไป ยังไงก็ตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ใครมีคำถามก็ทิ้งคำถามไว้ได้ หรือใครอยากแชร์มาเล่าประสบการณ์ เป็นวิทยาทานก็พิมพ์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ ครูเนยเต็มใจที่จะรับฟังแล้วก็บางทีเราอาจจะพบวิธีการแก้ปัญหาก็ได้เนาะ ยังไงก็ตาม ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชม บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะ ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆ ได้ทั่วโลกกับไทยคิดอะคาเดมี่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก